สวัสดีจ้าในวันที่หิมะตกตก หิมะกำลังตกตก ตื่นนอนละได้ตื่นตั้งแต่สองโมงเช้าแต่ว่าบ่หิวข้าวค่ะ เพิ่งมาหิวนี่ค่ะสิบ่ายสอง จะกินอะไรเมนูง่ายสุดนะคะ ผัดพริกหยวก กับข้าวต้ม ผัดพริกหยวกค่ะ ผัดพริกหยวกใส่ หมูกระจกรสกะเพราเนาะง่ายๆ เมนูอแดปอแดป เพราะว่า ข้าวเราหุงมาได้หลายวันแล้ว มันเหลือค่ะโอ้ยกล้องคอยกระได ข้าวหุงมาหลายมือแล้วมันเหลือ ก็เลยต้มเลย ใส่เกลือ ใส่เกลือในกระทะนี้ด้วย เจียวกระเทียมให้หอมพริกก็ล้างไว้แล้วค่ะ พริกหยวกกับพริกเอ่อพริกเขียว พริกดิบพริกสั่นนะคะพริกธรรมดา ผัดใส่กัน ใส่รสเอาใส่รสดี ใส่ผงนัวหน่อยนึง อันนี้ก็ใส่ลงไปไว้เลยจะได้เปิดเลยจบเลย รู้สึกน้ำจะน้อยไปนะข้าวต้ม ใส่น้ำเพิ่มก่อน เปิดไฟร้อนไปเลย คิดง่ายๆอย่าทำอะไรให้มันวุ่นวาย บางวันก็กินหรูหราบางวันก็กินธรรมดาคนเฮาเนาะ เอาอย่างมากมายเนาะ ซื้อพริกมาห่อหนึ่งอยากได้พริกสกูคือมื้อนั้นบ่มี ก็เลยได้พริกหยวกธรรมดามา บางร้านมันมีแต่บางร้านมันไม่มี เราไปไม่มี เราก็ได้อันนี้มา ความเผ็ดทับที่ได้จากพริกเขียวหน่อยนี่แหละจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อนเลย สวยยังสวยยัง อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียว น่ากินไหมจ๊ะ เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ ในหมูกระจกจะมีเผ็ดและหวานแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรสกะเพรา เราก็จะใส่ซอส ฝาเขียวค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อย นี่เราก็จะล้าง ล้างกระเทียม หมูกระจกรสกะเพรานะจ๊ะ ปิดไฟจ้า เทใส่จานนะคะ น่ากินหรือเปล่า หมูกระจก ปิดห่อก่อน พี่น้องจังสิได้ยินนะ โอ้ ตกไปเลย แต่ว่าถ้าของค่อยมาก็จะไปเอายังไงค่อยเบื่อความแฉะ ความเหนอะ พอแล้วค่ะ ข้าวต้มค่อยก็พอแล้วค่ะ น่าเจี๊ยะบอกค่ะ เมนูยังไงของแม่เย็นหน่อยนะจ๊ะเนาะ ไม่ต้องอะไรวุ่นวายให้วุ่นวายให้ยุ่งยากกินไปโลดบาทนี้ เริ่ม อันนี้ สูตรอยากสวย แต่ไม่น่าจะอันนี้ดีกว่า มันสะท้อน มันสะท้อนเกิน สูตรสำหรับคนอยากสวยแต่ขี้เกียจ ขี้เกียจอดอาหารนะคะ <coughs> สูตรสำหรับคนอยากงามแต่ขี้ขลาดอดอาหาร ผักโขม ตามด้วยดีท็อก เสียงรถเกียรติขยะ โอเกียรติอัน เกียรติที่มาก กินเช้าเย็นนะคะ บอกทุกคลิปเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้ดูเท่ากันเนาะ บางคนก็เบิ่งโดดบ่เข้าใจอีก <coughs> วันนี้เป็นวันที่หกที่กินนะคะ โอ้ยเมื่อยเนาะ บายยังกินมากอะ มันต้องมีเฮียแน่ล่ะ ว่าจะได้กินข้าวต้ม สเปียนอตกับคุณค่าทางอาหารก็หลายอยู่แล้วหรือว่าผักขมเนาะ <coughs> พี่น้องบ่มักผักขมพี่น้องอาจจะเอาอย่างอื่นมากินแทนอาจจะเป็นชามัทฉะหรือ ส่งใส่ชากาแฟหรือน้ำผลไม้ก็ได้นะคะสำหรับดีท็อก อันนี้ขึ้นอยู่กับความอยากกิน ของไผของมันเนาะ เพราะจุดสำคัญมันอยู่ที่ดีท็อก ตัวที่มันซอยลดพุงลดไขมัน ส่วน ผักโขมมันก็เป็นผักสีเขียวมีวิตามินให้เฮาคือกัน ลืมย่นยาใส่ปากกวนมา โอ้ยเนาะ ยาเอาสมองไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ความจำระยะสั้น โอ้เจ็บมันมึงเหียมึงสิขยันเหียเนาะ ข้าวต้ม ข้าวต้มปลาลืมทับพี่ โอ้ สมองนะคะมันจะได้ทีละชิ้นอย่างนี้แหละ ตักข้าวต้ม พริกกระเพชร ทั้งห่อนข้าวต้มกับห่อนห่อนจ้ะ หกวัน ลงเยอะอยู่นะสังเกตไม่น้อยได้เลย บ่ได้ออกกำลังกายกินไปเลยค่ะ กินแล้วก็กินอันนี้แล้วก็ไปนอนเบิ่งหนังเล่นเกม อืม หลวนค่ะ หมูหมูกระจกรสกระเพรากับแซ่บๆ มันได้รสชาติพอดีเป๊ะเวอร์ ออกหวานนิดๆเผ็ดแล้วก็หอมใบกะเพรานะคะ สั่งเขามา ตัวนี้นะพริกเผ็ดจริง ในตัวหมูกระจกกระเผ็ดอยู่แล้ว ตัวนี้พริกหยวกสิมีเผ็ดนิดหน่อย ถ้าเป็นพริกสกู สีออกมันมาอันหวานหวาน ฮ้อน กินยังไม่ได้เลยข้าวต้ม คนลงไปรดให้มันคนไป อืม อันหิมะตกลงมาแล้ว มันมีลม มันหมุน หมุนเกี่ยวคือพายุนี่ จับเข้า หมูกระจกเอามาผัดใส่อันตัวนี้มันสินิ่มลงหน่อยนึงแต่โดยปกติมันก็สิกรอบๆสำหรับคนแขวบ่ดีก็ ใส่ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าถามว่า ระหว่างพริกสกูกับพริกเอ่อพริกหยวกอันใดแซ่บ แม่น้อยว่าแซ่บคือกันทั้งสองแต่ว่าแซ่บต่างกันตัวนั้นสิออกหวานหอมตัวนี้สิออก เผ็ดนิดๆ ถามว่าราคาเท่ากันไหมไม่ พริกหยวกถือกว่า เมื่อนั้นไม่น่าซื้อพริกสกูยี่สิบกว่าคน อันนี้สิบหกคน ส่วนพริกดิบแขกอันนี้แบบธรรมดาเผ็ดไหมเผ็ดนะคะ เผ็ดเผ็ดแต่ว่าบ่ได้เผ็ดแบบจี๊ดจังสินะ เผ็ดแซ่บเอาง่ายๆ ตัวดีท็อกตัวนี้มันบ่ได้แบบว่ากินแล้วขี้ได้พี่น้องบ่ได้ขี้ระเบิดระเบ้อ แม่น้อยปกติเราจะเป็นคนถ้ากินยาถ่ายสิขี้ง่ายอยู่ ก็บ่ได้ด้านปานใด แม่น้อยว่าก็โอเค และมันดีตรงมันบ่เจ็บบิด มันบ่ปวดขี้แบบลำลีลำไรเห็นไหม แล้วคลิปหน้า จะมาให้เบิ่ง คุณสมบัติมันมีอหย่างแน่นั่นหั่น คุณสมบัติรวมถึงราคาเนาะ มันมีกี่ตัวมันมีหลายตัวด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ แต่ว่าตัวสตาร์ท ตัวเริ่มต้นเลยคือตัวนี้ เต้าเจี้ยวแบบเป็นเม็ด ฮ้อนอยู่เด้อ เห็นสดจังสี่บ่ปากก็คือกำลังไล่ความฮ้อนค่ะ อืม แม่หน่อยเคยลดเองได้พี่น้องก็เห็นอยู่เนาะแต่ว่ารอบนี้แบบว่า หาตัวช่วย หมอให้ข่อยกายภาพบำบัดมื้อละสามเทื่อข่อยยังขานเลย เฮ็ดอยู่หักบ่ได้ เอาง่ายๆบ่ค่อยได้เคร่งครัด ซึ่งเป็นสันดานที่บ่ดีนะคะ เป็นคนบ่มักออกกำลังกาย คันบอกให้ย่างก็ให้ออกกำลังกายหรือให้ กายภาพบำบัดนี่เป็นอีหยังที่แบบต่อต้านความรู้สึกแรง อืม อยากได้ไหม มื้อนี้ก็ ถ้าหิวอีกก็จะของเก่าละค่ะ อันนี้ก็เหลือ อันนี้ก็เหลือค่ะ กินฟรีค่ะมื้อแรก ก็หิวข้าวปกติแหละก็เป็นปกติ แต่มันหักลง พุงมันลง ที่แรกคำว่าดีท็อกข่อยก็เข้าใจว่าเป็นยาสำหรับเอามาขี่อย่างเดียว เจ้าของมีปัญหาเรื่อง กินยาผลผลกระทบจากกัน เออยัง ท้องอืดเนาะจากยา หมอให้ยามากินที่แรกก็โอ้ยขี้ลุกขี้ร่วง เดี๋ยวนี้กินฮอดบ่ได้ผล พอเขียนว่าดีท็อกเบิ้งเอามาลองเบิ้งพะนะ ทำให้ระบบสมองฉลาดขึ้นเองมันบ่แม่นเอามาแต่ขี้อย่างเดียวตัวนี่วะ อืม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าดูแลใจจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า